สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับปลาคราฟสายพันธุ์หลักนะครับ ที่ต้องมีทุกบ่อนะครับ ก็คือ โคฮากุซันเก้แล้วก็โชว่านะครับ ปลาโคกุนะครับ ต้องมีสีแดง ที่หนา แน่นนะครับ สีแดงต้องคมชัดนะครับ และมีสีขาวที่ขาวสะอาดนะครับ ส่วนโชว่า ต้องมีสีดำ เป็นแถบกว้างนะครับ และมีสีแดงสด ส่วนซันเก้ ต้องมีสีแดงบนพื้นสีขาวนะครับ แล้วก็ มีเหล็กดำเป็นจุดๆนะครับ สีดำเป็นหมึกดำนะครับ เป็นจุดๆ เป็น3สายพันธุ์ที่ นิยมเลี้ยงกันนะครับ ต้องมีทุกบ้านต้องมีติดบ่อไว้นะครับ ขอบคุณครับ